เอาถูกใจก็เอา
อันนี้เขาเฮ็ดดินเปียกเนาะ
สวัสดีค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะวันนี้อูซางบอย เอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านรัชดาปาจิกค่ะตำบลหนองกีอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีจ้ะเอามาใส่กับตัวฟอร์ด 66 แรงมาค่ะ ลูกค้าเลือกพ่วงเป็น ล้อคู่ดำมือสีน้ำเงินค่ะด้านในเป็นกระบะสีส้มเดี๋ยวจะพามาเบิ่งไกลๆค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดที่อยู่โซนนี้อยากได้พ่วงก็สามารถโทรสั่งซื้อกับซางบอยได้จ้าเบอร์โทรซางบอย 0623417441 ค่ะคันนี้จะเป็น พ่วงเป็นล่างซีเป็นโตคัสซี่ค่ะคันนี้จะเป็นรุ่นดัมมือเขาจะใส่เป็นตัวเพลา6ล้อ110แรงค่ะ แล้วก็จะเป็นกระทะขอบ15เป็นยางเปอร์เซ็นต์ทั้ง4เส้นค่ะ คันนี้ก็จะเปิดขางได้และกะล่าวบนถอดได้ค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจกะแจ้งซางบอยได้จ้าเบอร์โทรซางบอยจะลงไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ คันนี้เป็นเหล็กล่างนำหนาซีเป็นโตคัสซี่ค่ะ วันนี้มาเที่ยวปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีค่ะ เอามาใส่กับตัวฟอร์ด 66 แรง
กระดก
คันนี้ใส่มันได้ประมาณ
แจกเอาแหวนมาห้องแจก
4-5 ตันค่ะ
เอาแหวนมาห้อง
ข้างล่าง
บ่แต่มันกระดกเ
ลองตรง แมนลองตรงพูด
โอ้ตัวนี้บ่
แมนครับลองกัน
เอาแหวนนานๆ
เวลายกดัมอย่าลืมที่ค้ำดัมนะ ใช่ ระวังค่ะ
เดินทางก็ได้
เดี๋ยวลิเปิดข้างให้ดูค่ะล่าวบนถอดออกได้จ้า <laughs>
ไอเห็นขั้นสีสมมา สีเงา4 เมตร เปิดกระบะขางก็เปิดกระบะขางก็ตัดกัน
ซึมเลยแล้ว
ปวดที่เดียวเลยก็ต้องยก
ตัด
เว้ยรถตักก็ตั้ง3คันเนาะ
รถตักอยู่ก็โกยน้ำมืด
เปิดข้างได้และกะล่าวด้านบนถอดออกได้จ้า
ถ้ามันสูงก็ไว้นี่
ครับอ๋อเงี้ย
เดี๋ยวนี้ก่อนออกมาเก็บแล้วก็เอามาเสียบ
เอาบันไดแย่เข้าไปตรงบันได
เพราะว่ามัน สูงประมาณ นี้ใช่ไหมมันไหลวน สูงเกินไปพี่ก็
คนแดงคนดอกสร้างเสื้อไป
มาในอุตส่าห์ลดลงนี่เนี่ยมันเอา3 เมตรเลยเนี่ย
ผู้สร้างกันนะผู้สร้าง
โอ้ยมันน้ำลูกซื้อๆอันพ่อกับแม่ได้เห็น
ไป
ว่า
ยืมก่อน
บัดเลย
ยืม
ของมันต้องมี
เห็นด้วยเห็นด้วยเนาะเห็นด้วยเนี่ยว่าเอาอย่างว่า
ของมันต้องมีของมันต้องมี
ยืมเราได้ส่งทกสไปที่
หนึ่ง สอง สาม